เป็นสถานีวิทยุเสียงธรรมร่วมใจ บอกมาว่าบ้านเมืองในยุคนี้ ตำรวจ อัยการ ศาล ทั้งตำรวจทั้งอัยการทั้งศาล ใช้เมตตาธรรม เสรีภาพเสมอภาคพระราดอนภาพ นำหน้ากฎหมาย นำหน้ากฎหมายบ้านเมือง กับม็อบผู้ชุมนุม เป็นความสวยงามมาก เจ้าหน้าที่ต้องอดทนสูงมากครับ คนที่มีดวงตา ก็มองออก นะอ่านเห็นเป็นความจริงตามที่ สะท้อนมาจากสถานีวิทยุเสียงธรรมร่วมใจ นะ จริงอาตมาก็เห็นด้วยเห็นอย่างนั้นเลยว่าโอ้ ทุกวันนี้ นะ ผู้ที่อยู่ในฐานะที่ทำงานกับมวลประชาชน อย่างหนักหนาสาหัส ทั้งภัยของโรคโควิด ทั้งภัยของ เรื่องของบ้านเมืองโลกนะเรื่องของกระแสอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นกระแส เศรษฐกิจกระแสสังคม กระแสสัจจะอะไรอะไรต่างๆนานาที่มันไม่เป็นสัจจะกันมันรวนเรมันอะไรอะไร ก็พยายามมันไม่เที่ยงมันต้องอาศัยความรู้ความสามารถบริหารอภิบาลปกครองกันอยู่ให้ดี ซึ่งก็หนัก เป็นในภาวะที่กำลัง จะเสื่อมจัด ความเสื่อมจัด ในขณะนี้ที่อาตมาพูดว่าเสื่อมจัดนี้ มันคืออะไร ความเสื่อมจัดคือผู้เคยครองอำนาจว่าเป็นผู้นำโลก เช่นอเมริกาเป็นต้น กำลังจะ เสื่อม หนัก ที่จริงไม่ใช่กำลังจะเสื่อมหนักและได้เสื่อมหนักลงไปแล้ว ได้เสื่อมหนักลงไปแล้วแต่เขาก็พยายามที่จะ ประคองตนเองรักษาสถานะตนเองด้วยความรู้เท่าที่เขามี เขาพยายามกระทำนัยยะสำคัญของหนึ่ง เรื่องของมนุษยชาติหรือสังคมมันต้องมีสภาพสอง ที่ภาษาบาลีว่าเทวะอยู่ตั้งนั้นตลอดกาลนาน นี่ยิ่งใหญ่มาก เป็นความรู้ที่สุดยอดมาก ผู้ที่รู้ในเทวะ แล้วก็เข้าใจเทวะ ที่จะอยู่กับเทวะหรือ สามารถที่จะอาศัยเทวะ เลือกอาศัยอย่างหนึ่งด้วยปฏิภาณปัญญาว่า ต้องอาศัยอันนี้ อันนี้ แบ่งเป็นสิ่งที่เทียบกันได้ว่าอันหนึ่งต้องเด่น อีกอันหนึ่งต้องรองหรือต้องไม่เด่นหรืออันหนึ่งดีอันหนึ่งต้องไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น สามารถรู้จักภาวะสองที่แตกต่างกันนี้ อย่างสัจจะแท้ๆและรู้แม้กระทั่งที่สุดสองนี้มันก็ไม่ได้อยู่ยั่งยืนถาวรนิรันดร สามารถ รู้ว่าสองนี้คือสังขารธรรม คือการปรุงแต่งกันอยู่อาศัยกันอยู่เท่านั้นเป็นเหตุกับปัจจัย และรู้ด้วยว่าเหตุของจิตปัญญานี้เป็นประธาน สามารถที่จะปล่อยวางสามารถที่จะ สร้างพลังงานที่จะเป็น ตัวเชื่อมตัวรักษา ทำให้มันเจือจางทำให้มันปล่อยวาง หมดฤทธิ์การดูดดึง แยกธาตุ ไม่รวมตัวกันอีกสลายต่าง คนต่างไป คือรู้ชัดเจนในเรื่องของชีวะ ถึงขั้นระดับจิตนิยาม นะ ซึ่งเป็นธรรมนิยามห้า และก็รู้จักการธรรมนิยามให้มาพักอยู่ที่พีชนิยาม หรือสามารถแยกแม้แต่พีชนิยามออกเป็นอุตุนิยาม สลายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นจึงยืนอยู่ระหว่างกรรมกับธรรมะ ธรรมะคือทรงไว้ กรรมคือการกระทำ ก็อยู่กับการกระทำที่จะให้ทรงไว้ในสภาวะใดเท่าใด ธรรมะเนี่ยให้ทรงไว้ในสภาวะใดเท่าใด จัดการได้หมดเลย จะให้อยู่ในสภาวะจิตนิยามที่ ยอดเยี่ยมได้ แล้วจิตนิยามยอดเยี่ยมก็เป็นผู้มียังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้สามารถทำให้เป็นพีชะก็ได้ทำให้เป็นอุตุก็ได้ ที่สุดแม้ที่สุดปรินิพพานเป็นปริโยสาร จบ แม้แต่ในปัจจุบันนี้ก็ทำตัวจบที่เราจะไม่เกี่ยวไม่ข้องเลย เองก็อยู่ของเอง ในพวกชาวนรกพวกอบาย เป็นต้นเองก็อยู่ของเองเราไม่เกี่ยวไม่ แม้มันจะมากระแทกกระทบกระเทือนอยู่ ก็ไม่มีเหมือนกับเราไม่มีตัวตน นะ มันก็ไม่รู้สึกกับอะไรกับเราทำอะไรกับเราก็ไม่ได้ ซึ่งพวกนี้ภาษาที่จะพูดจะอธิบายเนี่ยมันยาก แต่ก็พยายามอธิบายใช้ภาษาแทนก็ศึกษาดูแล้วจะ พบความจบอันนี้ ซึ่งอาตมาจริงใจไม่ได้เดาไม่ได้คาดคะเน ไม่ได้เก่งความจริง แต่ อาตมาบรรลุธรรม รู้ความจริงมีความจริงความ สัตย์จริงสภาวะที่พูดไปทั้งหมดนั้นมีสภาวะจริงจะใช้ภาษาจริงๆจะใช้ภาษามาแทนเนี่ย มันไม่ใช่ มันจะไม่รู้เท่ากับตัวเองทำเองถึงเองบรรลุจุดนั้นเองจะรู้เอง ด้วยตนเองโดย ชัดเจนเองเลยไม่ต้องไป เชื่อใครฟังไม่ต้องไปเชื่อใครไม่ต้องไป เห็นตามใครแล้วมันเห็นเองเห็นเองเป็นเองได้สูงสุดจบ นะ อาตมาก็พยายามพูดสภาวะที่จริงให้ฟังได้ประมาณนี้ นะเพราะฉะนั้นยุคนี้เนี่ยเห็นสภาวะที่ เกิดบทบาทอยู่อย่างเงี้ย ที่ สถานีวิทยุเสียงธรรมร่วมใจสื่อออกมาแสดงออกมาให้เห็นเนี่ยว่า ตำรวจอัยการและศาล ใช้เมตตาทำเสรีภาพเสมอภาคพระราดรภาพ ซึ่งอาตมาไม่ได้ใช้อย่างนี้อาตมาใช้อิสระเสรีภาพ
ภราดรภาพ
นะพระราดรภาพสันติภาพ
สันติภาพ
สมรรถภาพ
บูรณะ
และ
บูรณะ
บูรณภาพ หรือจะใช้อีกสองภาพ
สุนทรียภาพ
สุญญภาพ
กับ
กับ
สุน
อะไรล่ะ
สวยภาพ สวยภาพ
สุญญภาพกับ
สุญญภาพสุญญภาพ สุญญานุภาพ
ไม่สุญญภาพนั่นแหละสุญญานุกับ
สุนทรี สุนทรียภาพ
สุนทรียภาพนะสุนทรียภาพกับสุญญภาพ นะอีกสองเติมสุนทรียภาพกับสุญญภาพหรือสุญญตานั่นนะ เติมก็อีกเป็นเจ็ดอย่างนี้เป็นต้น นะ เรารู้ว่าเป็นสภาวะธรรมที่สุดยอดเป็นอาตมาตั้งชื่อว่าบรมภาวะสุดประเสริฐ นะ ที่คนจะมีจะใช้ได้และสังคมจะมีจะใช้ได้ซึ่งสังคมเรามีสิ่งเหล่านี้มีเจ็ดภาพนี้จริงๆไม่จะพูดเล่นนะ